นี้พาท่านผู้ชมมาต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเราตามต่อกันมาสักพักแล้วนั่นก็คือกรณีของแฮกเกอร์ที่เรียกตัวเองว่านายเนียแล้วไปอ้างว่าแฮกข้อมูลส่วนตัวของคนไทยกว่า 55 ล้านคนเนี่ยนะครับหลังจากมีการออกหมายจับแล้วก็ยังไม่เข้ามามอบตัว
ค่ะ
แล้วก็มีการออกหมายเรียกภรรยามาให้ข้อมูลแล้วด้วยเนี่ยล่าสุดท่านผู้ชมจับตาวันนี้เลยนะฮะกับทหารยศจ่าสิบโทที่เป็นแฮกเกอร์คนนี้มีรายงานว่าได้ประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ครับเพื่อขอเข้ามอบตัวที่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ 10 โมงเช้าที่จะถึงเนี้ยก็คือในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าโดยจะมีทหารพระธรรมนูญเดินทางมาด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้สถานภาพทางทหารของตัวของจ่าสิบโทรายนี้ขาดราชการมาตั้งแต่ 3 เมษายนแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยทางหน่วยต้นสังกัดก็มีคำสั่งพักราชการไว้แล้วหลังจากที่ศาลออกหมายจับเนี่ยนะครับในส่วนของภรรยาซึ่งตำรวจออกหมายเรียกให้มาพบก็คาดว่าจะเดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวนวันนี้พร้อมกับสามีเพราะฉะนั้นจับตา 10 โมงวันนี้ตัวของจ่าสิบโทที่เป็นแฮกเกอร์จะมาพบกับเจ้าหน้าที่ตามรายงานข่าวหรือไม่นะฮะ
ค่ะ ทีนี้ตามกระแสข้อมูลที่ถูกแฮ็กก็บอกเลยว่าหลุดมาจากระบบหมอพร้อมที่คนไทยแทบจะทุกคนโหลดมาในช่วงโควิด -19 เนี่ยนะคะทีนี้นักข่าวเนี่ยก็ไปถามเจ้ากระทรวงค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เนี่ยถามไปที่คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขถึงกรณีนี้แหละข้อมูลที่บอกว่าน่าจะหลุดมาจากหมอพร้อมเนี่ยแล้วก็ถูกแฮ็กมา55
ครับ
ล้านรายเนี่ยนะคะปรากฏว่าคุณอนุทินบอกว่าเรื่องนี้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยดำเนินการร่วมกันกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า DES ซึ่งเป็นเรื่องที่สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขดูแลแก้ปัญหานี้อยู่พูดในทำนองว่าก็ให้ไปถามปลัดกระทรวงสาธารณสุขแล้วนักข่าวก็เลยถามย้ำว่าข้อมูลหมอพร้อมเนี่ยหลุดไปจริงๆใช่หรือไม่ไปฟังคำตอบจากคุณอนุทินดูค่ะ
สรุปแล้วหมอพร้อมหลุดไปจริงๆใช่ไหมคะ
ไม่ทราบ
และอย่างนี้จะมีการ
ยังไม่ได้รายงานมาเพราะว่ามันยังมีเป็น ข้อมูลจากหลายแห่งมากนะครับ
ค่ะ
การสอบสวนการอะไรต่างๆเป็นเรื่องของทางเจ้าหน้าที่นะครับ
ค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้ให้บริการ นะครับ
อันนี้จะต้องมีการประสานกับ DES ไหมคะว่าสรุปแล้ว
ถามท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุข
เรามีประชาชนก็ยังมองเป็นภาพรวมของกระทรวงสาธารณสุขอยู่
ก็ถามท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขก่อน เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง ในฝ่าย สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
หลายฝ่ายก็กลัวว่า
นโยบายให้ไปแล้ว
ข้อมูลเนี่ยมันจะเอาไปใช้ประโยชน์ในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยอะไรเงี้ย
ไปเรียบร้อยประชุมครม.
นี่นะคะคุณผู้ชมคือนักข่าวก็พยายามจะจี้ถามว่าท้ายที่สุดแล้วข้อมูลที่ถูกแฮ็กไปเนี่ยหลุดมาจากหมอพร้อมจริงหรือเปล่าคำตอบจากคุณอนุทินก็คือบอกว่าไม่ทราบแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้ต้องไปถามปลัดกระทรวงเพราะว่าให้นโยบายไปแล้วส่วนข้อมูลที่หลุดจะถูกนำไปใช้ประโยชน์ในการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นหรือเปล่าคุณอนุทินนิ่งไม่ตอบคำถามนี้ก่อนที่จะเดินเข้าไปที่ตึกสันติไมตรีแล้วก็ร่วมประชุมครม.เมื่อวานนี้นะคะ